ลับมาว่าเฮ้ยฉันโคตรเก่งฉันโคตรยอดเยี่ยมฉันโคตรเจ๋งเลยเพราะว่าเราต้องดึงพลังตรงที่เป็น happy tollway ของเราออกมานั่นเองนะคะเพราะว่าเราจะได้มีพลังในการไปต่อเพราะว่าพลังที่ดีที่สุดก็คือพลังจากตัวเราเองนั่นเองนะคะดังนั้นตัวเราเองนี่แหละค่ะเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆก็ต้องมาสร้าง โซน happy zone ของเรานั่นเองนะคะให้เราไปต่อสามารถไปต่อได้ในเมื่อเส้นทางที่เราจะไปถ้าคุณอยากจะทำเส้นทางไหนคุณก็ต้อง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในเส้นทางที่คุณอยากจะเป็นนะอย่างโค้ชต้นอ้อก็มาเส้นทางออนไลน์โค้ชต้นอ้อก็ต้องเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จจากบนโลกออนไลน์แกะรอยและลงมือทำตามหรือว่าเอาสมองเศรษฐีเอาสมองของคนประสบความสำเร็จแล้วแกะรอยแล้วมาเรียนรู้และลงมือให้เป็นเราลงมือทำตามมาฝึกฝนให้เป็นตัวเราให้ได้ในวันหนึ่งในเมื่อเขาประสบความสำเร็จได้วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนไม่วันใดไม่วันหนึ่งก็เร็วๆนี้อีกนิดเดียวบอกตัวเองว่าอีกนิดเดียวอีกไม่นานเป็นไปได้อย่างแน่นอนแช่แป้งนอนมานะคะเพราะว่าเฮ้ยเรายังอยู่ในสนามแม่เหล็กเราเอาตัวเราเข้าไปเรียนรู้กับคนประสบความสำเร็จจริงในวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของเราอย่างแน่นอนนะคะทุกคนนะคะวันนี้คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งอ่อนแอไปต่อนั่นเองลุกขึ้นมานะคะมีพลังที่จะไปต่อนั่นเองนะคะโค้ชต้นอ้อก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะโค้ชต้นอ้อก็เป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะว่าจะทำตามความฝันทำเป้าหมายของเราให้ประสบความสำเร็จให้ทันใน คนที่เรารักนั่นเองพ่อแม่เราเริ่มแก่ชราขึ้นไปทุกวัยทุกวันใช่ไหมลูกก็เริ่มโตขึ้นมาครอบครัวเราก็ยังไม่ได้มีความสุข ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ประสบความสำเร็จในที่ควรในทุกด้านของชีวิตหมายความว่า ยังไม่ตอบโจทย์เรานั่นเองเราก็อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเราอยากจะคืนคุณแผ่นดินอยากจะสร้างทำบุญสร้างกุศลได้มากกว่านี้เวลาทำบุญเราอยากจะทำเท่าไหร่ก็ได้เราอยากจะไปเที่ยวไหนใช้ชีวิตแบบไหนมันได้ทั้ง6ด้านของชีวิตเราอยากจะมี passive มีความมั่งคั่งทั้ง6ด้านของชีวิตเราก็ต้องเร่งสร้างเร่งลงมือทำนั่นเองนะคะวันนี้ก็ บอกตัวเองเสมอแล้วค่ะให้คุณอยู่ในโซนที่มีความสุขสนุกเบิกบานนั่นเองแล้วก็ ปักหลักในเป้าหมายของคุณนะคะไม่ละสายตาจากเป้าหมายเมื่อเรามีความสุขเป้าหมายกับเราสนุกเบิกบานและเราลงมือทำอย่างมีความสุขเป้าหมายกับเราจะวิ่งเข้า